อ่าสวัสดีครับผมนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับก็คลิปแรกเลยนะครับก็ในการ แนะนำการเล่นกีตาร์แบบง่ายๆแบบตัวผมเองนะครับก็จริงๆแล้ว ก็เกิดจากนะครับก็มีหลายคนเคยถามมานะครับว่าเฮ้ยเบนซ์ลองสอนกีตาร์เราหน่อยสิแบบมาง่ายๆนะแบบเป็นไวๆอะไรเงี้ยพอดีว่าเราอยากเล่นนะเงี้ย หรือคนก็มีกีตาร์อยู่แล้วแต่บางทีแบบเล่นแล้วแบบเลิกไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเล่นยากไปไหมอะไรเงี้ยมัน แบบมันแบบไปต่อไม่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงผมก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเก่งกีตาร์เลยนะคือก็คือเราก็พอเล่นเป็นแหละนะครับแล้วก็ คือรู้สึกว่า มันมีจุดแบบรู้สึกว่าเราผ่านมาได้อะนะก็อยากเอาสิ่งประสบการณ์ที่เราเคยเล่นกีตาร์มาเนี่ยมาถ่ายทอดอะไรกันนะครับเพราะว่าผมก็ทฤษฎีก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่เคยเรียนนะครับก็ลองดูครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ อันดับแรกเลยในการเล่นกีตาร์ให้เป็นนะครับเราต้องอะไรแรกต้องมีกีตาร์ก่อน มีกีตาร์ก่อนนะครับก็กีตาร์เราเนี่ยก็เอาที่เราสะดวกเลยเนาะก็มีหลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วต้องซื้อกีตาร์แบบ แบบไหนต้องซื้ออย่างดีเลยไหมถ้ามันแพงไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆ การแพงไม่แพงก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะเล่นกีตาร์เป็นไม่เป็นนะครับนะครับซึ่งจริงๆแล้ว อ่าไอ้แพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียกอะไรมันเป็นเรื่องของของจิตใจด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องของ เอ่อการที่ทำให้การที่ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นก็มีส่วนนะบางทีการแพงเนี่ยมันจะ set up ให้มันดีแล้ว คือเราก็ไม่เถียงหรอกว่ากีตาร์แพงมันจะไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะมันก็ต้องมีข้อดีแหละนะครับแล้วก็เสียงมันก็ต้องน่าจะต้องดีนะครับทีนี้สำหรับผมเองเนี่ยก็เลือกกลางๆไม่ได้ว่าแพงไม่ได้ว่าถูกจนเกินไปเพราะว่าถ้าถูกมากไปเนี่ยบางทีแบบเล่น สองสามครั้งเสียงเพี้ยนบ้างหรือจับยากบ้างบางทีสายมันจะสูงๆอะไรเงี้ยครับก็มันก็เป็นผลทำให้แบบแบบเลิกไปก่อนอย่างเงี้ยแบบเจ็บนิ้วจังเลยอะไรเงี้ยถ้าถ้ามันสูงๆมันก็จับยากถูกไหมครับอะไรเงี้ยนะครับก็เลือกกลางๆเนาะนะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้เรามาโฟกัสการเล่นแบบให้มันง่ายๆก่อนอะไรเงี้ยทีนี้นะครับพอได้กีตาร์แล้วอันที่สองคือเราต้องรู้เกี่ยวกับ เบื้องต้นเกี่ยวกับกีตาร์เราก่อนนะครับรู้แค่ว่าเสียงหกสายเนี่ยมีอะไรบ้างดีกว่า นะครับคือจริงๆผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นฐานเนาะมันเป็นสายที่เราควรจะต้องรู้ว่าสายแต่ละอันมันคืออะไรเพราะว่ามีผลต่อการตั้งเสียงครับตั้งสายอะไรเงี้ยนะครับคือผมจะไปเร็วๆแล้วกันนะครับก็สายที่หกเนี่ยครับก็เขาเรียกว่าเป็นเอ่อถ้าถ้าเรียกว่าเป็นโน้ตก็คือโน้ตโน้ต E เนาะโน้ต E แต่เป็นโน้ต E ต่ำเสียงก็จะเป็นเสียงเสียงมีนะครับเนี่ยต่ำนะครับ แล้วก็สายที่ห้านะครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นโน้ต A นะครับหรือว่าเสียงก็เป็นเสียงลานะครับเนี่ยครับลา นะครับแล้วก็ ตัวสายที่สี่นะครับเนี่ยสายที่สี่นะครับก็จะเป็นโน้ตโน้ต D หรือเสียงเลนะครับเนี่ยเสียงเล นะครับแล้วก็สายที่สามนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นโน้ต G นะครับเสียงก็จะเป็นเสียงซอน นะครับ แล้วก็สายที่สองนะครับ นะครับสายที่สองนะครับก็จะเป็นโน้ต B หรือเสียง T นะครับ ครับก็สายหนึ่งนะครับสายหนึ่ง ก็จะเป็นโน้ต มีเหมือนกันนะครับก็จะเป็น อ่าเนี่ยครับเป็นโน้ต E เหมือนกันแล้วก็เสียงมีนะครับนะครับ อ่าโอเคครบปกสายเนาะทีนี้เวลาการตั้งสายเนี่ยกีตาร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันสำคัญเนาะเพราะว่ากีตาร์ตั้งไม่ตรงเสียงมันก็เพี้ยนก็เป็นมันก็ไม่เป็นเพลงครับทีนี้กีตาร์พวกกีตาร์มันก็มีหลายแบบเนาะถ้าเป็นกีตาร์พวกโปร่งนะครับผมแค่พูดโปร่งแล้วกันนะครับโปร่งเนี่ยมันก็มีสองแบบโปร่งกับโปร่งไฟฟ้านะครับถ้าเป็นโปร่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็บางบางรุ่นมันก็จะมี tuner มาให้ในตัวอย่างเงี้ยครับมันมี tuner มาให้ตัวเลยเราก็ตั้งมันก็จะรู้อย่างที่ผมบอกเลยถ้าเป็น E หรืออะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นบอกในหน้าจอ แอล อี ดี อย่างนี้เลยว่าเป็นโน้ตตรงไม่ตรงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นโปร่งธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่มีพวกนี้เนาะ สิ่งช่วยได้คืออะไรครับก็จะมีเป็นตัว tuner เนาะก็มีแบบอ่าแบบที่เสียบหัวนะแล้วก็เหมือนกันเลยเสียบหัวดีแล้วเนี่ยแล้วมันก็จะมันก็จะปรับมันก็จะบอกว่าตอนนี้โน้ตเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในมือถือได้ในแอปเงี้ยครับแอปโทรศัพท์ก็โหลดมาแล้วก็ดีดแล้วก็เสียงมันก็จะรับเสียงไปดูว่าเช็คเสียงว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้รู้เกี่ยวกับการตั้งเสียงแล้วนะครับก็เราก็จะมารู้เกี่ยวกับการเล่นเพลงแรกของเราแล้วนะครับซึ่งจริงๆการเล่นกีตาร์เนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็มีเป้าหมายแหละเออว่าอยากเล่นเพลงนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเรียกว่าเป็นเพลงครูเนาะเพราะว่าเพลงครูมันเป็นแบบทำให้เราอยากเล่นกีตาร์เป็นแล้วเราเล่นเพลงนี้เป็นอ่ะแล้วคือถ้าเราไปเป็นเพลงเนี่ยเพลงอื่นมันก็ไม่ยากแล้วนะครับทีนี้นะครับก็มันต้นเลยแหละเลือกเพลงมาก่อนแล้วเพลงนั้นนะผมก็แนะนำนะต้องเป็นเพลงที่มันมันมันคอร์ดไม่ยากด้วยอ่ะเพราะว่าถ้าจะมาเจอเพลงแรกมาเจอแบบคอร์ดแบบโอ้โหยากๆเลยเงี้ย เราก็คงแบบมันก็คงยากเนาะมันก็คงไม่ยากไม่อยากไม่อยากเล่นแล้วอะเพราะว่ามันมันเล่นยากแล้วมันกว่ามันจะได้มันนานใช่ไหมครับแล้วบางทีแบบจับก็จับบอลอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยเราก็มาฝึกคอร์ดที่มันง่ายๆก่อนเลยกันนะครับคอร์ดพวกคอร์ด major คอร์ด minor ที่มันคอร์ดเปิดๆคอร์ดจับง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราเปิดในสมัยก่อนเป็นหนังสือเพลงเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นคงไม่ได้ไม่ไม่ค่อยมีแล้วแหละก็จะเป็นแบบตามเว็บไซต์นะครับตามอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าเราเปิดเพลงดูเนี่ยอย่างบางเว็บเนี่ยมันก็จะมีบอกว่ามันมันก็จะบอกคอร์ดถ้าเราเห็นเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็นตารางคอร์ดมาให้เราอยู่ว่าจับยังไงอย่างเงี้ยเราก็ดูคอร์ดมันง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยจริงๆเพลงแรกผมอะมันเป็นเพลงเพลงของเสกโลโซนะจำได้เป็นเพลงสงสารนี่แหละเพราะว่าจำได้มันมีคอร์ด ประมาณเนี้ยมันจับไม่ยากมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แต่ว่าวันนี้ที่ที่จะแนะนำนะครับก็แนะนำในเพลงเพลงเธอที่รักของพาราดอกละกันนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันมันด้วยจังหวะหรือว่าในการแนะนำอะมันมันเล่นมันเล่นง่ายดีนะครับก็จะมีสี่คอร์ดทั้งเพลงเหมือนกันนะครับซึ่งคอร์ดเนี้ยลองดูเลยครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดอ่าผมจะทำคอร์ดไว้ในคลิปด้วยข้างๆนะว่าว่ามันจับประมาณไหนนะครับเราเราก็เอาเพลงมาลองดูนะครับทีนี้ คอร์ดแรกคือเรียกว่าคอร์ด G นะครับคอร์ด G นะคอร์ด G จะประมาณนี้ครับ นะครับอย่างเงี้ยเสียงประมาณนี้เลยคอร์ด G นะครับ นะครับ โอเคนะครับก็ แนะนำง่ายๆเนอะวันนี้ก็เราจะมาลองดูด้วยคอร์ด G คอร์ดแรกเลยว่าจับยังไงนะครับก็คอร์ด G นะครับก็เริ่มจากนะครับนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้นะครับ นะครับกดที่นะครับสายห้าช่องที่สองนะครับนี่เรียกว่าเป็นช่องเนาะ นะครับช่อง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 เรียกง่ายๆเลยกันนะครับเนี่ยช่องช่องสองนะครับแล้วก็นิ้วกลางนะครับก็ จับที่สายที่หกช่องที่สาม นะครับอ่าแล้วก็นิ้วนางครับ จับที่สายที่หนึ่งช่องที่สามครับ นะแล้วก็ดีดครับ นี่ครับเสียงนี้เลยครับ บางคนบอกเฮ้ยทำไมดีดแล้วมันเป็นอย่างนี้เสียงอย่างนี้อันนี้เรียกว่าบอดครับทำไมถึงบอดนะครับก็ข้อแรกเลยครับเวลาเราจับคอร์ดกีตาร์เนี่ย เราต้องพยายามอย่าให้ตัวอุ้งมือเราเนี่ยขอบตรงมือเนี่ยไปชนกับสายหนึ่ง หรือชนกับสายอื่นเนี่ยหรือว่าในนิ้วเนี่ยห้ามชนกับสายอื่นครับคือต้องโก่งเนี่ยต้องโก่งไปนะครับไม่ให้มันชนนะครับ เนี่ยมันจะไม่บอด อ่าอย่างนี้นะครับนี่คอร์ด G เนาะต่อไป E minor ครับ E minor ก็คือนะครับใช้นิ้วกลางนะครับกดที่นะครับสายที่ห้าช่องช่องที่สองนะครับแล้วก็นิ้วนางครับกดที่สายที่สี่ ช่องที่สองครับนี่ครับ E minor ครับ อ่านะครับแล้วก็คอร์ดที่สามนะครับคอร์ดที่สาม A minor นะครับ A minor นะครับแล้วก็นิ้วชี้นะครับกดที่สายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็นิ้วกลางนะครับกดที่สายที่สี่ช่องที่สองนะครับแล้วก็นิ้วนางครับกดที่สายที่สามช่องที่สองครับนี่ A minor ครับ อ่าเสียงประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็ คอร์ดต่อไปคอร์ด D ครับคอร์ด D เนาะคอร์ด D นะครับก็ นิ้วชี้นะครับกดที่นะครับสายที่ สามช่องที่สองนะครับแล้วก็นิ้วกลางนะครับกดที่สายสายที่หนึ่งช่องที่สองครับแล้วก็นิ้วนางครับกดที่สายที่สองช่องที่สามครับนี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็ทีนี้เรามาลองเล่นดูนะครับทีนี้เล่นยังไงดีล่ะทีนี้อ่ามีประเด็นแล้วเล่นยังไงดีวะ อ่ะโอเคผมอธิบายง่ายครับเราเล่นเป็นเป็นสี่ห้องนะครับเป็นแบบสี่ห้องก็คือ ผมอยากตอนแรกๆเนี่ยมันยังไม่ต้องโฟกัสว่าเฮ้ยต้องต้องดีดขึ้นดีดลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องครับเอาลงอย่างเดียวเลยสี่ครั้งต่อหนึ่งห้องอะไรเนี่ยนี่ครับ อ่าเนี่ยหนึ่งห้องแล้วนะครับสี่ครั้งหนึ่งห้องก็เปลี่ยน นี่ครับ อ่ะ อ่าโอเคครับนี่ก็ครบแล้วนะครับสี่คอร์ดเนาะก็สี่ห้องของเรานะครับทีนี้ เราก็พยายามฝึกนะครับฝึกคอร์ดให้คล่องก่อนนะครับเนี่ยอย่างผมบอกคอร์ดคอร์ด G E minor A minor คอร์ด D อ่าโอเคนะครับก็สมมุติว่าเล่นเล่นคอร์ดคล่องแล้วนะครับทีนี้ก็เริ่มใส่เนื้อเพลงแล้วนะครับสังเกตว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดคอร์ดไว้ข้างๆในคลิปเลยนะครับก็ ในในในคอร์ดเพลงเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่ผมบอกนะมันก็จะมีมันมันจะมีคอร์ดกำกับอยู่บนเนื้อเพลงนะครับเวลาคอร์ดมันอยู่ตรงเนื้อตรงไหนเนี่ยก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนคอร์ดนะตรงเนื้อตรงนั้นนะครับ ทีนี้เวลาจะเล่นนะครับคือผมบอกง่ายๆเลยว่า ถ้าเราเล่นไปแรกๆเนี่ยเราอาจจะเล่นแค่อย่างเดียวก่อนเนาะยังอาจจะยังไม่ได้ร้องเพราะว่าบางทีอาจจะร้องไม่ตกอะไรเงี้ยทีนี้พอเล่นคล่องแล้วนะครับก็มามาลองมาดูเสียงดูว่า เสียงของแต่ละมันต้องหาคีย์แรกให้เจอก่อนนะอย่างเงี้ยสมมติไอเนี้ยมันเลือกคอร์ดแรกมันคือคีย์ G อ่ะคอร์ด G มันอาจมันอาจจะเป็นคีย์ G ใช่ป่ะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้องหาฟังแล้วก็ต้องลองลองเทียบเสียงดู ไอเพลงเพลงที่รักเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยคำว่าเธอเอ้ยใคร อ่ะชูอัพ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 ใช่ไหมเราก็ลองลองดูชู ชูชูชูเราต้องหาโน้ตให้เจอก่อนนะครับสมมติชูอัพ ชูอัพชูอ่านตรงแล้วชูอัพชูอัพอย่างเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยสมมติเราก็เล่นไปอ่ะ ชูอัพชูอัพ ชูอัพชูอัพ ชูอัพชูอัพว้าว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 เห็นไหมครับแล้วก็ดีแค่สี่ครั้งนี่เลยครับเนี่ย ชูอัพชูอัพ ชูอัพชูอัพ ชูอัพชูอัพว้าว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  อ่าเห็นไหมครับ เมื่อเนี่ยถ้าเราเล่นแบบนี้ได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีแบบโอ้ยแบบเราเล่นได้เลยมีแรงบันดาลใจแล้วอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าเราไม่มีทิศทางไม่มีเพลงเล่นสเปซสปาไปบางทีแบบมันไม่อยากเล่นต่ออ่ะถูกไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ลองฝึกอย่างเงี้ยก่อน ชูอัพชูอัพ ชูอัพชูอัพ ชูอัพชูอัพว้าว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 อ่าอย่างเงี้ยครับก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่านะครับก็ลองฝึกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ลองยังไงก็ลองดูครับถ้ามีสิ่งไหนที่ผมเล่นแล้วแบบอาจจะสื่อสารไม่ถูกต้องหรือพลาดกันไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะพยายามปรุงให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับ